เรากำลังเดิน จะไปหาซื้อของนะคะ เราจะต้อง เราจะต้องเดินซอกๆยังพี่ตุ๊กยังไม่เคยเข้า หนูเข้าไปกับพี่วละพี่ พี่ไนท์
น้ำท่วม
น้ำท่วม
สบายเลยอ่ะ
อ่า อะไรอ่ะเจอน้ำท่วมเหรอ โอ้โห นี่พาเรามาตามซอกแล้วยังจะให้เราน้ำลุยน้ำท่วมอีก เออทีหลัง
โอ้ยเขามีหินอยู่ไปได้ไปได้
เออเนี่ย พาไป ให้ดูนี่เหมือนในหนังเลยนะเนี่ยเราเหมือนเล่นเกมเลยนะ
โหนเนี่ยแบบ
เหมือนในหนังเลยนะ นี่ดูสิดูสิ น้ำเข้าแน่
โอ้โหทำไมก้อนนี้มันไกลอย่างวะ
<laughs> ก้าวเร็วๆ อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ไอ้คนข้างหน้าเนี่ยเลย ขย่งเอาก็ได้มั้ย
เข้าเท้าเลย
เฮ้ย <laughs> ตอนนั้นเลยใส่รองเท้าแตะมันก็โอเคดิ ของพี่ผ้าใบอ่ะ โอ้ พาเราเข้าซอกแล้วมีน้ำท่วมอีก เข้าซอกตรงนี้ก็จะทะลุ เหมือนในหนังเลยอ่ะ พอมาตรงนี้ก็ทะลุเส้นทางนี้
ไม่เดิน ทางไหนทางนู้นเหรอ
ค่ะ ระวังรถ สงสารคนใส่แว่นตา <laughs> อุตส่าห์ใส่แว่นตาดำมานะ มาก่อสร้างเขาแบบมีคนอยู่แค่นี้นะ จะเดินไปซื้อของกัน
แวะนี่ไหมซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ไหม
ยังมีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะมีร้านอาหาร ไกลนะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้เหนื่อยหรอกนะแต่ว่าเออเส้นทางอ่ะมันไกลไง มันไกลจากบ้าน
อ๋อโรงเรียน
เอ๊ะเป็นโรงเรียนเหรอ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
อ๋อ ผ่านสถานที่โรงเรียนจอแจหน่อยเนาะ เหยียบขี้หมา <laughs> ดีนะเต้ยมองไม่เห็นขี้หมาเหรอเมื่อกี้
เห็นพี่
อ๋อนึกว่าไม่เห็นจะได้เหยียบ
ใครยังไม่เดินเหยียบ
แล้วเมื่อมองแต่วิว เดินไกลมากเลยนะเนี่ย รถรถ เดินเดินเดินต่อไป โอ้มาหาของกินยากซะด้วยนะ <laughs> ของ ของหายากนี่หู เดินไกลเว้ย ส่วนทีนี้รถระวัง จะไปถึงของ ซื้อซื้อของไงเนี่ยหาไกลมาก <laughs> ของอันนี้สำคัญแค่ไหนเนี่ย ระวังรถ อย่าเดินกลางถนนเกิน ร้านเนี้ยเหรอ ระวังรถครับ ใช่เปล่าลงไปดูสิ โอ้ ถึงที่หมายแล้วนะคะ ขออนุญาตลงนะคะ